นวนิยายเรื่องนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปในตัวด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผม เรื่องราวมันมีอยู่ว่าณห้องสมุดประชาชนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ <coughs> แท้ที่จริงแล้ว โรเจอร์ ได้มาที่จังหวัดสงขลาเหมือนเดิมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ไม่ปรึกษาทางบ้านให้เรียบร้อยซะก่อน แอบมาแบบดื้อๆตรงๆเลยครับผม ในการมาจังหวัดสงขลาของโรเจอร์ครั้งนี้ ไม่ได้มาเที่ยวแต่ประการใดนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วมาอ่านหนังสือด้วยที่ห้องสมุดดังกล่าวในอำเภอหาดใหญ่ จริงๆแล้วตอนแรกโรเจอร์มีแผนว่าจะไปที่มาเลเซีย แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้พาเพื่อนๆของหมู่บ้าน แบบไม่ได้พาทุกๆคนในหมู่บ้านของเขาที่นภาลัยบางพลีมาด้วย <coughs> ยิ่งไปกว่านั้น พี่คิงก็ไม่สามารถเดินทางมาได้เนื่องจากว่าติดภารกิจนิดหน่อย1 ชั่วโมงผ่านไป โรเจอร์ได้เห็น ผู้ชายคนหนึ่งใส่สูทผูกเนคไทคนหนึ่ง <coughs> อายุก็ประมาณ50 ปี ถือแบบเขาได้ถือลังอะไรบางอย่างมาด้วยเกือบลืมไป เขาคนนี้คือคุณสุวัฒน์ คุณสุวัฒน์ที่ว่านี้เขาเป็นเจ้าของสวนปาล์มแห่งหนึ่งอยู่แถวแถวหาดใหญ่ และเขาก็เป็นคนที่ชอบมาที่ห้องสมุดเป็นประจำแทบทุกวัน แต่เหตุบังเอิญมันก็มาจนได้ ก็ได้มีกลุ่มเด็กประถมก็คือเด็กป.1 ป.2 อะไรประมาณนี้นะ ถ้าสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเขาจะเรียกว่ารุ่นเด็กป.เตรียม ที่มากันแบบชายหญิงคละกัน 4-5 คน และเนื่องด้วยว่าความสงสัยเนี่ย <coughs> ความสงสัยของเด็กชายที่ใส่แว่น เขาก็ได้ไปเห็นหนังสือแปลกๆ ก็คือว่าหน้าปกหนังสือเหมือนคัมภีร์ไบเบิล แต่ว่าตัวไส้ในเนี่ยน่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับช่างแอร์ในตำนาน ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้จักนี่ถือว่าไม่เด็กแล้วนะเนี่ย แต่เด็กชายที่ใส่แว่นก็ยังไม่ทันได้หยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่านเลย คุณสุวัฒน์ก็หยิบหนังสือขึ้นมาพร้อมกับพูด ออกไปว่า ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่หนังสือเด็กนะจ๊ะพ่อหนู และนี่คือลังหนังสือเนี่ย นี่คือชายคนหนุ่มคนหนึ่ง อายุก็ไม่หนุ่มแล้วล่ะ อายุประมาณ50กว่าๆแล้วถือลังอะไรมาก็ไม่รู้ อันนี้คือตอนพวกเด็กๆกำลังอ่านหนังสือกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ เด็กที่ใส่แว่นเจอ หนังสือแปลกๆ เป็นหนังสือที่ import มาจากเมืองนอก นะครับผม <coughs> เป็นหนังสือกับคัมภีร์ไบเบิล แต่ เขาก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าเอ้ยไม่ได้นะนี่ไม่ใช่หนังสือเด็ก แต่เบื้องหลังอาจจะมีบางอย่างที่ซ่อนจนเงื่อนงำก็เป็นได้ เอาล่ะไปฟังกันต่อไป เด็กชายก็ได้ขอโทษขอโพยเล็กน้อยแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตำรวจท้องที่เข้ามาตรวจสอบห้องสมุดดังกล่าว และเป็นการลงพื้นที่โดยผู้กองราเชนสายตรวจนอกเครื่องแบบ คือเขาคนนี้จับ เรียกได้ว่าเคยจับคนร้ายแบบว่าจับเป็นและจับตายมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั่วทั้งภาคใต้นะ <coughs> ว่าแล้วโรเจอร์ก็รีบโทรศัพท์โนเกียรุ่น 3310 รุ่นจอเขียวในตำนาน ถ้าใครมีถือว่าโคตรเท่และไม่เหมือนใครด้วย ถัดมานะครับโรเจอร์ก็ได้เอาโทรศัพท์มือถือดังกล่าวโทรหาพี่คินเพื่อนของเขาให้มาลงพื้นที่ให้ได้เร็วที่สุด <coughs> อีกแล้ว เดี๋ยวนะปลดล็อกแป๊บ กลัวไม่ได้ feel ฮัลโหลพี่ใหญ่ ดูท่างานนี้พี่คงจะไม่ได้พักแล้วล่ะครับ และตอนนี้ห้องสมุดก็เริ่มมีอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยแล้วด้วย รีบขึ้นเครื่องมาที่นี่ให้เร็วที่สุด เข้าใจใช่ไหม โอเคเข้าใจแล้ว ตอนเนี้ยพี่กำลังเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะขึ้นเครื่องไปหาอยู่นะ รอสักครู่ ทราบแล้วครับ หลังจากที่โรเจอร์ได้วางสายจากพี่คินเป็นที่เรียบร้อยอีกด้านหนึ่งหลังจากที่พี่คินวางสายจากโรเจอร์เขาก็ได้ไปยังสนามบินดอนเมืองเพื่อขึ้นเครื่องไปยังที่หาดใหญ่ ซึ่งหลังจากที่พี่คินเดินทางมาถึงหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตกเย็น หลังจากที่ทั้งสองคนอยู่ที่ห้องสมุดเป็นเวลาแบบว่าแทบทั้งวัน ก็ได้มานั่งทานอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวๆอำเภอหาดใหญ่ <coughs> แล้วในขณะที่ทั้งสองคนกำลังรับประทานอาหารอยู่นั้น ก็ได้มีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งพูดออกมา ชนิดที่ว่า หนูไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน อยากจะถามว่าพวกพี่เป็นคนจังหวัดอะไรกันก็ และแล้วโรเจอร์ก็ดันโชว์ skill ภาษาใต้ซะอย่างนั้น แหมพูดทองแดงเขาด้วย <coughs> คือโม่เราสองคนมาจากจังหวัดสมุทรปราการและยิ่งว่านั้น ผีมากับเพื่อนสองคน อ้าวแล้วพวกพี่มีแฟนกันแล้วหรือยังคะ ได้แหลงตรงๆกันเลยนี่ว่า คือโม่ผีเขามีแฟนกันแล้วตั้งที่นี้พี่ว่านะ อย่ามากินน้ำไตซอกกับผีเลยน่าจะดีว่านะน้อง แต่ที่จริงแล้วโรเจอร์กับพี่คิน เป็นคนที่พูดคุยดีและมีอัธยาศัยดีมากด้วย จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปนอนพักค้างอ้างแรมในโรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวหาดใหญ่ และแล้ววันต่อมา โรเจอร์และพี่คินก็ได้มายังห้องสมุดแห่งหนึ่ง ที่อยู่แถวแถว หาดใหญ่ แต่ภาพตรงหน้าของทั้งสองคนก็คือว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งถูกมัดมือมัดแขนแล้วก็ปิดปาก ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะพาไป ดูภาพกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือสิ่งที่ทั้งสองคนทั้งโรเจอร์และพี่คินก็เห็นก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับผม ผู้หญิงคนนี้กำลังเดินมัดมือมัดแขน มัดขาแล้วปิดปากแบบว่า อันเนี้ย จากการคาดเดาของโรเจอร์และพี่คินว่า ถ้าเธอคนนี้ถูก คนที่ชื่อสุวัสด์ฆ่าตายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เหมือนเป็นการฆ่าปิดปากเพื่อไม่ให้มีพยานเล็ดรอดออกไปยังไงล่ะ เอาละไปฟังกันต่อ ใช่ถึงตอนที่ว่าถ้าจะให้ทั้งสองคนคาดเดาคิดว่า ผู้ชายที่ชื่อสุวัสด์จะต้อง ฆ่าเธอคนนี้ปิดปาก เป็นแน่แท้แต่เนื่องด้วยว่าทั้งสองคน ไม่มีเวลาที่จะลังเลแล้วในที่สุดทั้งสองคนก็แก้ มัดให้กับผู้หญิงคนนี้สำเร็จจนกระทั่งสุวัสด์เดินมาก็ ซึ่งในมือเขาถือปืนพร้อมที่จะยิงทั้งสามคนที่อยู่ตรงหน้า เขาอะนะหมายถึงตรงหน้าเขา แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้นะสิ เพราะโรเจอร์เคยเป็นยูโดสายดำเคยเป็นกังฟูมาก่อนซึ่งพี่คิงก็งงกับงงงวยกับเพื่อนของเขาที่ว่า เฮ้ยอีหยังวะอะไรแบบนี้ครับผม แต่ในทางกลับกัน พี่คินก็ดันชื่นชมความสามารถในตัวของโรเจอร์คือเขาสามารถใช้ ท่ากังฟูบินเตะตัวโกงจนไปนอนสลบอยู่กับพื้นเลย เอาล่ะ อยากจะรู้ว่า skill การเตะของพี่โรเจอร์เขาเป็นยังไงนั้นไปดูกันไป กลัวไม่ได้ feel ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอาล่ะมาฟังกันต่อ ใช่ จนกระทั่ง1 ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จับกุมสุวัฒน์ในคดีข้อหา ลักพาตัวในส่วนของกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นโดยปราศจากเหตุอันสมควร ยิ่งไปกว่านั้นก็โดนข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง แล้ว ก็เท่ากับว่าคดีนี้ ในการนำเอายาเสพติดเข้ามาซุกซ่อนในห้องสมุดก็จบเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นโรเจอร์และพี่คินก็ได้โบกมือลา พี่น้องแถวแถวหาดใหญ่เพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นเครื่อง ลงที่ดอนเมืองและกลับไปยังหมู่บ้านนภาลัย ที่บางพลีสมุทรปราการที่เป็นหมู่บ้านของพวกเขาต่อไป จบครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้กระผม PNR 1996 PNR 1996 Racing ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ